แต่ก็หัวค่ำดูที่ขนาดไหน
เป็ดนะคะ
ถ้าหนึ่งร้อยบาทผมให้พยันประจำวันเกิดเลยพี่สีประจำวันเกิดเลยหนึ่งร้อย
เป็ด นี่
เป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยนะฮะผมให้สีประจำวันเกิดเลยอ่า
เต่า เต่าเต่า
โอ้โหหนึ่งร้อยบาทสาธุ
สาธุกันเลยเจ้าค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวไปทางนู้นเกิดวันอะไรเดี๋ยวก็หยิบให้บอกเขาครับ
นะครับ อ่าเกิดวันอะไรจ๊ะ
อันนี้ตุ๊กตา
วันพุธนะจัดให้เลยเจ้าค่ะผมแถมหลวงปู่ทวดให้อีกหนึ่งองค์ด้วยสาธุเดี๋ยวรถแรก
ดูตุ๊กตาตุ๊กตา เอ๊ะตุ๊กตา เอ๊ะ
แถม
แจกแถมโค้งสุดท้าย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวชน
นางพญาให้อีกหนึ่งองค์ครับ
นางพญาให้อีกหนึ่งองค์ด้วยที่หลังจะเอาถุงมาด้วยนะจะได้เอาถุง
เดี๋ยวใจดิ
เข้า
ใส่
ดู
โบสถ์หรือยังทำบุญ
พระ
ดูนางเลือกมา
ยังอ่า ครับ
เอ๊ะ
ขอถุงหูหิ้วสักใบ
พี่กับน้องเอา
ขออธิษฐานก่อนลูกขออธิษฐานก่อน
อันนี้น้องอันนั้น
เราจะ
ท่าน
พี่
ติดก่อนจะติดก่อน
เออขออธิษฐานแป๊บหนึ่งลูก
อันนี้เด็กชายเท้าฟ้าได้
อาเชิญเจ้าค่ะ ท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าลอยฟ้า
นี่หมอน แม่ถือหมอน
นะ
เชิญจ้านักบุญยังติดมาเลยจ้า
ไอ้นี่เต่าเต่าเต่า
ยังไม่ได้บูชาธูปเทียนทองก็เชิญมาทางนี้
เออ
เออติดยอดเลยนั่นแหละแม่อ้าว
เป็ด
มีแบงค์ร้อยก็แยกแบ่ง
สาธุกันเลยลูก
อันนี้จะมา
ได้นะ
เอ้ย
ฝัง
จ้า
มา
ลูกนิมิตที่
เอาอะไรลูกเอาอะไร
นักบุญซื้อ
วัดหนองปือนะคะ
ข้าวหลามกลับบ้านกันแล้ว
จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ขอให้โชคดีทั้งมาทั้งไป
ผมถามจริงๆ
ไม่
นะ
เหอะ
ไกลบ้านเรานะคะ
หลับก็ขอให้ได้เงิน
และดูตุ๊กต
ร้านค้า
ตื่น
าของน้องชายนะคะ
ที่ วัดเราเนี่ย
เงินตื่น
สินค้ามีแค่ขนม
มาติดพระป่า
เด้อ
เบื้องกับ
ลอยฟ้า
แม่แม่ดูตุ๊กตาน้องชายนี่เขาเลือก
ข้าวหลามเหรอ เห็นถือกันอยู่แค่นั้น
คิดเงินคิดทองให้ไปซื้อเอา
มานี่
โอ้
ตลาดวันพรุ่งนี้เด้อ
อันนี้ร้านอาหารบ้านไร่ไปนาเจ้าเลี้ยวใช่ไหม
นี่เป็ดเป็ด
อ่าบาลัยปัญนาอ้าวทำ
เอ
เต่า
อ
ติดพระป่ากัน
เต่าเต่า
อันนี้พา
หรือยัง
พังตุ๊กตา
พากันมาทำบุญเป็นหมู่เป็นคณะเลยนะเนี่ย